สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มื้อนี้พามาเบิง งานฝีมือหัตถกรรม พื้นบ้านอีสานครับ สานกระติบข้าวครับ มาเบิงครับเป็นไงครับ ครับ ครับ ป้าน้อยครับ สานใส่อย่างไรปะ
นะ
สานไออุปกรณ์มีอย่างไรครับ
แต่ก่อนไม่ได้ไม่โกกสองอย่าง
อืม ไม่ได้มีกกบ่
จ้าโกกก็ไปเกี่ยวมาที่หน้าหน้าก็มาซอยซอยตาแดดแห้งแล้วก็สานต่อ
อืม
สองอย่างสามอย่างนี่แหละ
หัตถกรรมพื้นบ้านอีสานครับฝีมือครับยังคงอนุรักษ์ไว้ครับป้าน้อยเฮา
จ้า
ยังคงมีเหลือลงเหลืออยู่
จ้า
แถบสิบ่มีเลยครับทุกมือนะครับ งานหัตถกรรมฝีมือสานกระติบข้าว
จ้า
ใส่ด้ายใส่กกเนาะ
ได้ได้ครับโกก
เวลาหนึ่งเอาเข่าใส่ก็บ่ค่อยติดบ่ค่อยติดกระติบเนาะ
ติ๊บกับบ่อืม แม่น
ผมก็ใส่อยู่ครับ
แต่ที่ของมันก็ใส่ดีติ๊บเขาก็บ่ติดติ๊บพอ
ครับเพิ่นติดมาสานแล้วครับ งามครับงามครับ บ้านคำม่วงตำบลหย่ออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับ มาใส่บริการได้เลยครับ
อ่า
งานฝีมือครับ
รีวิวกับที่เขา
handmade handmade
อ่า
ครับ
รีวิวบ่ซื้อแนว
มีทุกไส้ครับมีทุกไส้ครับ
ใช่ติดต่อ
ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กครับ
รีวิวฮอดอันนั้นบ่แกงปลากระป๋องบ่
ป้าน้อยครับ
ป้าน้อย
ครับแล้วก็สานทุกมื้อเลยครับ
สานทุกมื้ออยู่บ้านมันที่เก้าสิบนี่ล่ะสนใจก็